รุ่น 420D M Sport มือเดียวป้ายแดงเครดิตดีฟรีดาวน์จัดไปเลยนะครับผมทุกอย่างการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์นะครับ เป็นดีเซลมาดูเครื่องดีเซล BM กัน สวัสดีครับกับพวกผมอีกแล้วนะครับ กับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้ผมอยู่กับรถสปอร์ตจากค่าย BMW นะครับกับรถ BMW 420D นะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลปี 2016 นะครับผมมือเดียวป้ายแดงเลยนะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันคลิปให้จบนะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูdetail กันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้เป็นรถ BMW 420D ปี 2016 โฉม F32 นะครับ คันนี้เป็นซีรีส์ 4 ที่เป็น M Sport โรงงานเลยนะครับผม ตัวรถสีเทาเดิมโรงงานนะครับ สวยมากๆเลยนะ ทุกอย่างการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์นะครับ เป็นดีเซลมาดูเครื่องดีเซล BM กัน คันนี้ใครได้ไปนี่บอกเลยคุ้มคุ้มที่ 1 ประหยัด 2 เจ้าของลำดับเดียวนะครับผม และที่สำคัญคือได้ของเยอะมากๆนะครับ มูลค่าหลายแสนเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันการทำงานของเครื่องยนต์ BM บล็อกนี้นะครับ เป็นบล็อกที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ถ้า spec sheet เนี่ยการันตีไว้เลย 17 โลลิตรมีแน่ๆ แต่ใช้งานจริงก็ใกล้เคียงเลยนะ ยิ่งออกต่างจังหวัดนะครับผมโอ้โหเห็นได้ชัดเลย โครงสร้างด้านหน้าการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอน ซื้อรถกับ BT การันตีคุณภาพได้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็มีไฟ daytime running light นะครับ มีฟังก์ชันของเขาบอกเลยเลยจัดเต็มมากๆ และยิ่งเป็น M Sport มาดูในส่วนของด้านข้างกัน ตัวล้อนะครับ เริ่มจากล้อเนี่ยเป็นล้อที่อัปเกรดนะครับผมล้อของแบรนด์ Vorsteiner นะครับผมมาพร้อมกับเบรก M Sport สีส้มแบบนี้จานเบรกใหญ่ๆแบบนี้ มูลค่า 200,000 นะครับผมของ เฉพาะคาลิเปอร์เบรกนะ ชุดเบรกนะครับ 200,000 กว่าบาท คันนี้ติดตั้งศูนย์นะครับผมศูนย์ BM Thailand มาพร้อมกับยาง Continental นะครับผมแค่ล้อ Vorsteiner มี เบรกนะครับผมชุดเบรก 200,000 อันนี้ก็บวกลบไปแล้วก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะต่อมานะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้เราด้วย เป็นรถ BM 420D M Sport คันนี้ 420D M Sport ก็จริงนะครับผมแต่ว่าการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ สามารถเป็น Daily Use ได้นะครับ ในเมืองก็ได้เดินทางไกลก็ได้นะครับ คันนี้สวยมาก ๆ เลยเจ้าของมือเดียว service ศูนย์ทุกระยะนะครับผม คันนี้ออกศูนย์ BM Thailand ด้วยเลขไมล์114,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ออปชันเดิมภายในเบาะแดงหายากสุดๆนะครับผมเป็นรถคูเป้ 2 ประตูนะครับ ออปชันได้เต็มขนาดนี้สภาพสวยแบบนี้ รีบตัดสินใจเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงจากราคา 489,000 บาท วันนี้ BT Perfect Car ของเราทำราคาโปรโมชั่นนะต้อนรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเหลือ 1,399,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%เท่านั้น ถ้าสนใจนะ โทรหาผมโดยตรงได้เลย 065-496-2939 หรือติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line Official ต่างๆ นะครับผม @btperfectcar ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมกับรถ BMW Series 4 คันนี้ ปี 2016 เป็นรุ่น 420D M Sport มือเดียวป้ายแดง ราคา 1,399,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์จัดไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car กับรถ BM Series 4 คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ